สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องเที่ยวกางเต็นท์ Channel นะคะ คลิปนี้เราไม่พาไปเที่ยว แต่เราจะพามาทำ DIY กระถางต้นไม้ ที่วางชั้นวางกระถางต้นไม้ในสวนนะคะ นี่จากวัสดุที่เรามีก็คือเรามี เอ่อ เสาเก่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเสานี้มาทำเป็น เอ่อ ขาตั้งนะคะ เราใช้ไม้พาดขวางนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยเราจะเลื่อยไม้ก่อน ต้องบอกว่าเสานี้เป็นเสาเก่าแก่นะคะ หนักและเลื่อยยากมากนะคะ อันนี้เราใช้มือเลื่อยมือนะคะเดี๋ยวเราพักการเลื่อยไว้แป๊บหนึ่งนะคะ มา เอ่อ ขุดหลุมก่อนนะคะ เราจะขุดสองหลุมนะ เอาไว้สำหรับใส่เสาเนาะนะคะ อ่า เสร็จไปสองหลุมแล้วนะคะ อันนี้หลุมแรก กลับมาเลื่อยต่อนะคะ ต้องใช้ตัวช่วย เนื่องจากว่ามัน เอ่อ แกนนะคะ มันเลื่อยยากนะ เราก็เลยใช้ตัวช่วยนิดนึง ใช้เท้าเพราะว่ามันหนักนะคะ
เย้
ขออนุญาตใช้เท้าช่วยนิดนึง
สำเร็จแล้ว เหลืออยู่สองวัน
นี่ทุกคนดูความไอ้นี่ของเนื้อไม้ นี่ดู ดูความไอ้นี่ของเนื้อไม้ โอ้โห อันนี้เป็นไม้มรดกของพ่อตั้งแต่สมัยก่อนนู้นหลายสิบปี มันเป็นไม้ที่คงทนมากเลยอะดูสิ นี่เราจะ DIY ทำ ทำชั้นวางกระถางต้นไม้ ก็มัน อันนี้เลื่อยมือ เลื่อยอยู่สองวันกว่าจะขาด ดูสิ ดู ดู ดูเนื้อเขาสิ โห ยังแข็งแรงอยู่เลยอะ อันนี้คือภายนอก นี่ ท่อนมัน ท่อนหนึ่งมันยาวและหนักมากๆเลย นี่แบ่งเป็นสองท่อน นี่เอามาจากตรงนู้น นู่น นู่นที่เขาเอาไปทิ่มทิ่มไว้ไม้เก่าของ ของบ้านเก่าตั้งแต่สมัยหลายสิบปี ตอน ตอนย้ายมาก็หอบหิ้วกันมาด้วยนี่ โอ้โห สุดยอด เป็นไม้แข็งมาก ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไป ทำงานต่อกัน นี่ดูดูดูความหนักของไม้นะ คือหนักจนต้องเอาเชือกขึงแล้วก็ลากอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลากไปตรงนู้นนู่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 น อันนี้เป็น ที่คิดไว้ก็คือ นี่จะเอาอีแท่งเนี้ยมาใส่ใน ในหลุมนี้ หลุมนี้ขุดไปเมื่อวาน อันนี้ DIY หน้างานเหมือนกัน มีอะไรก็เอาอย่างเงี้ยมาทำ ลองดูนะว่าทำได้เปล่า อันนี้ลงไปหลุมนึงแล้วเดี๋ยว อันนี้จะลงหลุมที่สอง หนักมาก อือหือน่าไปทำเขียงมากเลยดู ชี้ นี่กบ เดี๋ยวว่าระยะอะไรเดี๋ยวก็กบ ในที่สุดเราก็เอาเสาลงหลุมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกลบ นะคะ กลบด้วยดินที่อยู่ข้างๆนะคะ แล้ว นี่เราเอาไม้มาตั้งไว้ก่อนมาได้มีน้ำหนักนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ทำการกลบ นี่ค่ะ และนี่คือผลงานนะคะ ชั้นวางกระถางต้นไม้ DIY จากวัสดุที่มีนะคะ นี่ เราเอามาวาง ต้นไม้ ตรงนี้ ใช้งานได้อยู่นะคะ สวยงามค่ะ